ทำไมเดินช้ากันจังเลย ข้าพูดคนเดียวต้องนาน พอหันหลังไปก็ไม่เห็นท่านลีน่าแล้ว จริงสิ รู้สึกแปลกๆกันบ้างไหม แบบตอนนี้พวกยิปซีหายไปหมด เหลือแต่พวกกอบลินเยอะแยะเต็มไปหมด อืม หายไปเหรอ แต่ไม่มีร่องรอยการโดนโจมตี อย่างพวกคราบเลือดอะไรทำนองนั้น บางทีอาจจะย้ายไปที่อื่นแล้วละมั้ง ไม่มีร่องรอยเวทมนต์ด้วย แต่เดี๋ยวนะ เมื่อก่อนศาสตราจารย์เคยโชว์อะไรให้ข้าดูสักอย่าง อ่ะใช่แล้วจริงด้วยสิ เวทมนต์แยกชิ้นส่วน โซโซโซบีนหรือเปล่า โซไซโฟน ใช่แล้ว โซไซโฟน ท่านลีน่าความจำดีจังเลย แถมยังมีไหวพริบที่ดีอีก เธอพูดมากจริงๆด้วย โอเฟเลีย เอาหนังสือเล่มนั้นมาสักที เราต้องเดินทางอีกไกลนะ โอ้ ข้าดีใจที่ได้คุยกับท่านลีน่าเลยเผลอไปหน่อย เอาไว้คราวหน้าค่อยมาคุยกันก็แล้วกัน ตอนนี้ข้ารีบ ก็ได้ก็ได้ งั้นรอสักครู่นะ โถเอ้ย ทำยังไงดีล่ะเนี่ย ดูเหมือนพวกกอบลินจะขโมยของของข้าไป กอบลินเหรอ อืม ถ้าเป็นพวกโปลิงหรือติ๊บบัค ข้าวของน่าจะเสียหายมากกว่านี้ แล้วเจ้าพวกกอบลิน แถวนี้ชอบขโมยของมนุษย์ซะด้วย ท่านลีน่ายังไงช่วยเอาของพวกมันคืนให้หน่อยได้ไหม ข้าก็อยากไปด้วยเหมือนกัน แต่ถ้าของของข้าหายไปอีกคงแย่แน่ ข้าคงต้องเฝ้าอยู่ที่นี่ มีพวกสมุนไพรที่ได้มาจากหลายๆที่กับของที่ไม่มีขายตามท้องตลาดอยู่เลอะเลย โอเค ข้าจะไปหาให้เอง โอ้โอ้ งั้นข้าด้วย ก่อนไปจะลองดูสมุนไพรที่ข้าเพิ่งหามาใหม่หน่อยไหม ไม่ดีกว่า พอดีข้าไม่ค่อยรู้เรื่องสมุนไพรเท่าไหร่ ไปก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ ไปซะแล้วยังคุยไม่เต็มที่เลย โอ้ยเจ้าคนพูดมาก ทาลีน่ารู้หรือว่าหนังสือมันหน้าตาเป็นยังไง คุยหาให้ทั่วเดี๋ยวก็เจอเองนั่นแหละ อืม มีเผ่าโดรามอยู่ในที่แบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย เผ่าโดราม จำอะไรได้งั้นเหรอ เปล่าหรอกแต่ว่า รู้สึกคุ้นมากเลย นั่นเพราะเผ่าโดรามของพวกเรากระจายอยู่ทั่วทุกแห่งในมิดการ์ดไง ไม่ใช่เวลามาทำแบบนั้นนะ ท่านนักผจญภัย ช่วยข้าหน่อยได้ไหม ช่วยอะไรเหรอ พวกกอบลินขโมย ชาบาทรีสินค้าของพวก มาแลไอแลนด์ของเราไปนะสิ ชาแบ็กที ต้นไม้ที่บอกว่าช่วยฟื้นฟูความเหนื่อยล้าได้ นั่นน่ะเหรอ ใช่แล้วใช่แล้ว มันคืออะไรเหรอท่านลีน่า เป็นต้นไม้ที่มีคุณสมบัติพิเศษ ชื่อว่าชาบาทรีน่ะ ถ้าเผาจะมีกลิ่นหอมออกมา ปลูกได้แค่ที่ มาแลนไอซ์แลนด์ที่เดียวก็เลยเป็นต้นไม้หายาก ถูกต้องแล้วละ ตอนนี้บริษัท ซอนด้าสร้างระบบหมุนเวียนขึ้นมา เพื่อให้ทุกคนสามารถใช้ชาบาทรีได้ แถมยังโปรโมทด้วยการจัดตั้งแคมป์ชาบาทรีให้ทดลอง ไม่เสียค่าใช้จ่ายในสถานที่ที่เหล่านักผจญภัย ต้องการ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมส่งเสริมการขาย หากซื้อน้ำยาที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพไปด้วย ก็จะได้ผลดียิ่งขึ้น พวกเราก็เลยสร้างแคมป์ที่นี่อยู่ แต่พวกกอบลินมาขโมยชาบักวูดไปเกลี้ยงเลยนะสิ ถ้าขืนเป็นแบบนี้ ชาแบกทีที่แสนล้ำค่า จะกลายเป็นแค่ขยะก็ได้นะ ช่วยตามหามันกลับมาให้หน่อยสิ เฮ้ย แค่ตามหาหนังสือก็หัวหมุนจะแย่อยู่แล้ว ข้ายังต้องตามหาต้นไม้อีกงั้นเหรอ เราตามหาสองอย่างพร้อมๆกันเลยไม่ได้เหรอ แค่พูดก็ง่ายสิ ขอบคุณมาก ในที่สุดก็เปิดแคมป์ได้สักที เปิดแคมป์ในที่แบบนี้ได้ด้วยเหรอ ได้สิ ถึงจะกังวลนิดหน่อยที่จู่ๆพวกยิปซีดันหายไปก็เถอะ แต่ก๊อบลินเพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้นักผจญภัยก็คงมากันเยอะเหมือนกัน ใช่ไหมล่ะ สำหรับพวกเรานี่ถือเป็นโอกาสที่ดีเลยล่ะ ขอบคุณมากนะที่ช่วย ก่อนไปลองใช้บริการสักหน่อยดูไหม แล้วถ้าอยากให้ผลดีขึ้น ก็ลองซื้อน้ำยาตัวนี้ดูสนใจไหม ไม่ละ พวกข้ายังต้องออกตามหาหนังสืออีก หนังสือเหรอ พวกเรากำลังตามหาหนังสืออยู่น่ะ เหมือนว่าพวกกอบลินจะเอาไป แต่ถึงตอนนี้ก็ยังหาไม่เจอเลย เจ้าพวกบ้านั่นคงไม่เอาไปทำเชื้อเพลิงเหมือนตอนเอาชาบักทรีไปหรอกนะ หมายความว่ามันจะไหม้ไปแล้วงั้นเหรอ ข้าจะไปรู้ได้ไงล่ะ เห็นท่านทั้งสองกำลังลำบาก ข้าจะบอกข้อมูลดีๆให้สักอย่างแล้วกันนะ ข้อมูลอะไรอ่ะ ถ้าท่านเดินไปทางโน้นจะเจอหนังสือก็ได้นะ ทางโน้น ใช่แล้วล่ะ มันเป็นที่ที่เก็บของจิปาถะไว้รวมๆกันน่ะ พวกกอบลินน่าจะเก็บของมีค่าไว้ที่นั่นแบบลับๆ ถ้าไปที่นั่นอาจจะเจอก็ได้นะ นั่นสิ อาจจะอยู่ที่นั่นก็ได้ เจ้าก็มีประโยชน์เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะ ไปกันเถอะเปอร์ เอ้า เฮ้ย เธอยังมีชีวิตอยู่ไหม เออปั๊มปั๊มปั๊มอึ๊บเอ้ยเอ้ย เฮ้ย หลีกสิ เหมือนเจ้านี่จะตายแล้วนะ ว้า หรือว่าท่านจะเผาอีกแล้วเหรอ จะเผาทั้งๆแบบนี้ไม่ได้นะ คือแบบว่าใช้ฝั่งดีกว่าไหมอย่างน้อยๆก็ คิดว่าข้าจะเผาเอาสนุกหรือไง เจ้าไม่รู้สินะว่าเบสบางคน คิดจะทำอาชีพเผาศพบ้าง เออ แบบทำให้พวกซอมบี้อะไรประมาณนั้นหรือเปล่า ถ้าแค่ซอมบี้ก็ดีสิ เดี๋ยวเจ้าจะค่อยๆเรียนรู้ไปเองนั่นแหละว่าคนสติไม่ดีน่ะมีเยอะแค่ไหน ใครพูดว่าซอมบี้นะ เฮ้ย ซอมบี้หืม บ้าว่าอากาศดีๆลมก็เย็นสบายข้าเลยมานอนกลางวันเฉยๆนอนกลางวันในที่ที่มี monster อยู่เต็มไปหมดเนี่ย มันไม่แปลกไปหน่อยเหรอ คนปกติคงไม่ทำหรอกเนาะ คงมีแต่คนเพี้ยนๆเท่านั้นแหละ ใช่ไหมล่ะท่านพูดถึงคนเพี้ยนๆคนนี้ใช่ไหม ไม่ได้หมายถึงคนอื่นเนาะ เป็นโนวิสแล้วทำไมมันนอนในที่แบบนี้ล่ะ <laughs> มนุษย์นี่มองโลกแคบซะจริง ถ้าเอาตัวรอดมาอยู่ในที่อันตรายแบบนี้ เพื่อเอาชนะความอ่อนแอในตัวเองนะสิ จะเรียกว่าเป็นแนวทางการฝึกฝนในแบบของข้าก็คงได้ มันขนาดนี้ทำไมไม่เป็นที่อันตรายกว่านี้อีกหน่อยล่ะ เจ้าบื้อ หืม เจ้ากล้ามากนะ อะอะอดทนไว้ก่อนนะ คิดว่าข้ามาสู้กับกอบลินอย่างเดียวหรือไง จุดประสงค์ของข้าคือปราสาทโบราณที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของกิฟเฟนต่างหากล่ะ เอองั้นเหรอ ข้าเกิดมาเพื่อสั่งสอนพวก undead ที่เต็มไปด้วยความโกรธแค้น ข้าตั้งชื่อว่าแวนเฮลซิง ให้ตัวเองตอกย้ำความมุ่งมั่นของข้า จ้าจ้าเท่สุดๆไปเลยจ้า ถึงเจ้าจะประชดแต่ข้าก็ไม่หวั่นไหวหรอกนะ พี่เจ้า ข้าไม่สนคำพูดของผู้หญิงดื้อรั้นแบบเจ้าหรอก ใจเย็นเจ๊ใจเย็นทาลีน่าอดทนไว้ก่อนนะเอ้ยเจ้าขวาง เฮ้ยจ้ะเฮ้ยจ้ะ เฮ้ยจ้ะ ไหนลองพูดอีกทีสิ <laughs> ไม่เอาแล้ว ท่านลีน่าดูเหมือนเราจะเสียงดังไปหน่อย พวกกอบลิน ดูเหมือนเจ้าพวกนั้นจะเล็งไปที่ท่านแวนเฮลซิงนะ เยี่ยมเรามาดูความสามารถของแวนเฮลซิงกันหน่อยดีกว่า undead ที่ปราสาทโบราณกับพวกกอบลินน่ะเทียบกันไม่ได้ด้วยซ้ำเจ้าคงรู้ใช่ไหม โชว์ความสามารถของเจ้าให้ข้าดูหน่อยสิ จะให้ข้าใช้พลังที่นี่น่ะเหรอ ใช่เต็มที่เลย ท่านลีน่า เฮ้ยเจ้า ข้าข้าทำไม่ได้ฮะ กลัวพวกกอบลินหรือไง ไม่ไม่นะ ท่านลีน่า แวก เออเออ ท่านพี่ช่วยข้าด้วย ใครพี่เจ้าแล้วปกติน่ะ จะมาขอให้ช่วยไม่ได้หรอกนะ คือข้ามีแต่ตัวและหัวใจ งั้นเตรียมลาโลกไปเลยละกันข้าจะเผาศพเจ้าให้เอง ข้าจะยกทรัพย์สมบัติให้ข้า ข้าจะยกทรัพย์สมบัติของข้าให้ท่านหมดเลย หืม ทรัพย์สมบัติ ไอเทมทุกชิ้นที่ข้ามีอยู่ ข้าจะให้ท่านทั้งหมดเลย ข้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเจ้ามีไอเทมอะไรบ้าง ถ้ารวมกันทั้งหมดราคาก็ไม่ใช่น้อยๆเลยละ ขนาดนั้นเลย ขอร้องแล้วนะ ช่วยกำจัดพวกกอบลินให้หน่อย <coughs> ก็ได้อย่าลืมคำพูดล่ะ หลบไปอยู่ข้างหลังข้าเลยไป ข- ขอบคุณมาก ไหนล่ะ เอามาสิ อะ อะไรเหรอ อย่ามาตลก ของที่จะตอบแทนให้ข้าไง อ่า ขอตั้งสติก่อนนะ เฮ้ย รับไปสิ มีอะไรบ้างนะ เอ๊ะ นี่คืออะไรนะ มันคือคูปองสินค้าของคาฟ่าเซอร์วิสนะ จำกัดแค่ผู้ใช้บริการเท่านั้นจึงจะสามารถรับไอเทมได้ เห็นว่ามีไอเทมดีๆด้วยนะ มีของแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย โอเค ข้าจะใช้มันแทนเจ้าให้ดีสุดๆเลยแล้วกัน อืม อืม เศร้านะเนี่ย ข้าอุตส่าห์สะสมมา ว่าแต่ทั้งๆที่กลัวกอบลินขนาดนี้ แล้วมาทำอะไรที่นี่เนี่ย ที่จริงแล้ว ข้าออกจากบ้านมาโดยมีจุดมุ่งหมายอยากเป็น gunslinger ล่ะ แต่ดันหลงทางซะได้ แถมเงินค่าเดินทางก็หมดแล้วด้วย ก็เลยมาเป็นขโมยที่หมู่บ้านยิปซีนี่น่ะเหรอ ใช่แล้ว เย้ย ขโมยอะไรกันล่ะ ข้าเข้าใจผิดแล้ว ตอนที่ข้ามาถึงก็ไม่มีใครอยู่ที่นี่แล้วนะ ข้าหิวนิดหน่อย โชคดีที่นี่มีอาหารเหลือทิ้งไว้ ข้าก็เลยกินแล้วพักผ่อนสักหน่อย แต่ดันเผลอหลับไปน่ะ ก็นั่นแหละที่เรียกว่าขโมย ข้าแค่จะหาเงินให้ได้สักหน่อยแล้วไปเอ็นบรอดจริงๆนะ อืม ท่านจะต้องเป็น gunslinger ที่ยอดเยี่ยมได้อย่างแน่นอน ขอบคุณนะ ข้าจะพยายาม แหมพอคนดี ว่าแต่เราจะไปหาหนังสือเล่มนั้นที่ไหนกันดี พวกเราหากันหมดทุกที่แล้วนะ หนังสืออะไรเหรอ ไม่ใช่เรื่องของเจ้าสักหน่อย ข้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่มันคือเล่มที่โดนขโมยไปจากบ้านของท่านโอเฟเลียที่อยู่ทางนู้นอ่ะ เฮ้อ บอกไปทำไม คนที่เอาแต่นอนวันสบายใจแบบนี้ รู้อะไรล่ะ บ้านที่พูดถึงใช่บ้านที่ตอนนี้มีควันออกจากปล่องทางนู้นไหม อย่าบอกนะว่าเจ้า หาหาหมายความว่ายังไง เจ้าเป็นคนขโมยไปใช่ไหม ข้าก็แค่ผ่านไปแล้วเห็นพวกกอบลินเหมือนกำลังจะเปิดอะไรสักอย่างดูอยู่เฉยๆ จากนั้นพวกมันก็ไล่ตามข้าข้าเลยต้องรีบหนีมาที่นี่แหละ กอบลินไล่ตามเจ้างั้นเหรอ แล้วเจ้ารอดมาได้ยังไงเนี่ย พวกกอบลินมันเกาะเนืบจะตาย ฝีมือแบบเจ้าไม่น่าหลุดมาได้ง่ายๆนะ ก็ใช่นะสิ ข้ายังคิดอยู่เลยเนี่ยว่าตอนนี้ข้าตายไปแล้วหรือยัง คือตอนที่ข้ากำลังหนีตะลีตะเหลือก พอหันกลับไปดู ก็เห็นว่ามันวิ่งไปทางสะพานเมฆไม่ได้มาทางข้า ตอนนั้นข้าโล่งอกมาก คิดว่าจะต้องถือใบมรณบัตรก่อนจะได้ถือปืนซะแล้ว ข้ามสะพานเมฆไปงั้นเหรอ ไปห้องน้ำกันหรือไง ห้องน้ำ ก็แบบทำนองนั้นแหละ ข้ารู้ว่าอยู่ที่ไหน ไปกันเถอะ ทางนั้นพวกข้าไปก่อนนะ เป็นการสลิงเกอร์ให้ได้ล่ะ สู้ๆ อืม ผู้หญิงคนนั้นน่ากลัวชะมัด ดูยังไงก็คงเข้ากันไม่ได้แน่ๆ <laughs> ชวิง อย่างน้อยๆพวกนั้นก็ยังไม่ได้พลอยไปแล้วนะ ถึงจะเอาไปแลกเป็นค่าเดินทางก็ควรจะไปที่แอลเบอร์ตา ไม่ได้ แต่ยังไงมันก็เป็นพลอยที่ได้มาฟรีๆนะ ก่อนออกมาได้ตะโกนบอกในหมู่บ้านว่าจะเป็นรีเบลเลียนให้ได้ซะด้วย ก็คงต้องไปที่อัลเบอร์ตาก่อนแล้วนะ ไม่สิ เดี๋ยว วิกฤตมันเป็นโอกาสเองแล้วนะ ใช่แล้วชีวิตก็แค่นี้แหละ คนเราเกิดมาครั้งเดียว ไปมอลอกันเถอะ อุ๊ย